สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ Special Game Review นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำ title นะฮะ present รายการนั่นแหละครับ โอเคครับ อย่างแรกให้เราผมจะสอนใช้โปรแกรม Camtasia นะครับ โอเคครับ เราเข้ามาในโปรแกรม Camtasia ใช่ไหมครับ เปิดโปรแกรมมา แล้วให้มาที่โอ้ยมีปัญหากับไมค์เหลือเกินนิดนึงนะต้องไมค์ไม่อยู่ในปากอาจจะเสียงไม่ค่อยดัง อ่านะครับ ให้เรามาที่อะไรวะ Library แล้วก็อันนี้ให้เราหาเพลงเราชื่นชอบนะ แต่ผมจะอ่ะอันนี้คือพวก title นะฮะ เราจะเอาแบบไหนเนี่ยเอาเราลองแบบนี้นะฮะ อ่า มันก็จะเป็นหน้าขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้เราลากมันเข้าไปเลย ลงมานี่ เช่าโอเคไปนะ อ่าครับ แล้วให้เรากดที่รูปบวกนี้นะ อ่าครับ แล้วให้เราคลิกตอนรูปบวกมันจะมีอีกอันหนึ่งขึ้นมาให้เราคลิกเข้าไปนะขอย้ายตรงนี้กัน ย้ายให้มาตรงๆกันนะครับ แล้วอุ้ยลำบากจังเลยนี่อ่าครับแล้วก็ให้เราลงมาลากลงมาลงมานะ ไม่ได้ลาก อ่าครับ แล้วก็ลบตรงนี้ให้หมดนะฮะ เราจะเขียนว่าอะไรครับ ก็ได้นะฮะ S G R ใช่ป่าวะไม่รู้เขียนกันเลย R อ่ะ S G R ไหมครับนะฮะ เสร็จปุ๊บ แล้วก็เห็นไหมเวลานี่มาแล้วเราก็มันก็จะมีเขียนขึ้นมาตอนคลิปอ่ะดูนะ มันก็จะเขียนอย่างนี้ สมมุติว่าเราเห็นว่ามันนานเกินไปอย่างเงี้ยอ่ะก็ลดอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอุ้ย delete ได้ไหมเนี่ยอ่ะครับ ให้เราลดมา สมมตินานไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะคนเขาว่าเอาอะไรเงี้ยอ่ะเหลือเท่านี้พอนะครับ แล้วให้มาที่ตรงนี้ก็มาต่อนะฮะ เราก็จะหาเพลงอ่ะอะไรแล้ววะดูอ่าเพลงนี้โอ้ยเสียงดังเลย สมมติเจ้าเพลงนี้นะฮะ อ่ะให้ลากออกไปเลย เอ้ย ให้คลิกขวาแล้วกด add เลยนะอ่ะจึ๊บ แล้วก็ลดขนาดให้เท่ากับไอ้คลิปเรานะ คลิป present รายการ กด อ่า ก็จะมีไหมครับ ที่เราเขียนขึ้นมานะครับก็เป็นการ present รายการนะฮะ ก็สำหรับวิธีการ present รายการของผมอันเก่า ผมก็ลองมั่วๆนะครับ อันนั้นมันขาดเกินนะฮะ ผมก็เลยลองมาทำมาทำใหม่ในโปรแกรม Camtasia Camtasia ก็เป็นโปรแกรมที่ดีนะฮะ อันนี้พวกนี้ไปหาโหลดเอา แล้วก็สอนอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ วิธีทำให้ไอ้เมาส์เราเนี่ย cursor เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ที่เป็นเมาส์นะนะฮะ ให้มันมีวงกลมสีเหลืองรอบนี้นะฮะ เอาเว้ยแล้วไม่มีคิด ไม่มีคลิปมันทำไม่ได้นะฮะเราจะสอนคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับไอ้ตรงนี้เรายังไม่ต้องนะเดี๋ยวผมจะมาสอนคลิปหน้าตรงนี้ ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ